วันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณโรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นาวาเอกชลภูชูศรีผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือประจำกรุงมาดริด นายสเตฟาน คาสเตนโคน กงสุลกิติมศักดิ์ประจำกรุงฮัมบูร์กสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและนางมาเรนซอน อดีตกงสุลกิติมศักดิ์ณเมืองสตุตการ์ดสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปบ้านช่างทอผ้าไหมเมืองลียง ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติการผลิตผ้าไหมของเมือง วิวัฒนาการเครื่องจักรทอผ้าไหมในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17-19 และการสาธิตการทอผ้าไหมแบบดั้งเดิม บ้านช่างทอผ้าไหมของเมืองลียง เป็นสถานที่และโรงสาธิตการผลิตสิ่งทอและผ้าไหม อยู่ทางเหนือของเมืองลียง เป็นเขตที่เรียกว่ากานู คำว่ากานูใช้เรียกแรงงานที่ทำงานอุตสาหกรรมสิ่งทอและผ้าไหมในเมืองลียง จึงเป็นที่มาของชื่อ บ้านช่างทอผ้าไหมแห่งนี้ บ้านของช่างทอ หน้าต่างจะสูงกว่าบ้านเรือนปกติ เพราะทอผ้าต้องการแสงสว่าง อุตสาหกรรมสิ่งทอและการค้าไหม มีความสำคัญมากต่อเศรษฐกิจของลียง ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 16 จนถึงปัจจุบัน นิทรรศการเล่าประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมสิ่งทอและผ้าไหมที่ยาวนานกว่า 5 ศตวรรษ มีจุดเริ่มต้นจากราชสำนักฝรั่งเศส ในสมัยพระเจ้าหลุยที่ 14 ที่ต้องการใช้ผ้าไหมและสิ่งทอที่มีลวดลายงดงาม ตกแต่งพระราชวัง เพราะเมืองนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของการทอผ้าที่สุดในฝรั่งเศส ทำให้งานฝีมือของเมืองลียงเป็นที่รู้จักในยุโรป ต่อมาในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 19 ผ้าไหมจากเมืองลียงเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญที่สุดของฝรั่งเศส ในยุคนั้นมีคนงานทอผ้าถึง 20,000 คน ก่อนจะเข้าสู่ยุคถดถอยของอุตสาหกรรม ในปีพ.ศ. 2423 เป็นช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรม นำเครื่องจักรมาใช้ทดแทนแรงงานฝีมือ ทำให้ช่างทอผ้าลดจำนวนลงมาก แต่ยังคงเป็นฝีมือที่ขึ้นชื่อ นอกจากนี้ได้จัดแสดงวงจรชีวิตของหม่อนไหม การสาธิตวิธีการทอผ้าไหม ปัจจุบันได้อนุรักษ์การทอผ้าแบบดั้งเดิม ผ้าทอที่ได้ส่วนใหญ่นำไปใช้ซ่อมแซมเครื่องเรือนโบราณ และผ้าม่านในพระราชวังต่างๆ เช่นพระราชวังแวร์ซาย เมืองลียงให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมผ้าไหม แต่ละปีจะจัดงานแสดงสินค้าเพื่อฟื้นฟูการทอผ้าไหมให้ผู้ผลิตและผู้จำหน่าย นอกจากนี้ยังมีองค์กรและสถาบันต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมผ้าและผ้าไหม ร่วมสนับสนุนด้วย เวลา 12:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานลียง แซงแท็กซูเปรี เมืองลียง ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ จากนั้นประทับเครื่องบินของสายการบินแอร์ฟรานซ์เที่ยวบินที่ AF 7367 เสด็จพระราชดำเนินไปกรุงปารีสใช้เวลาบินประมาณ 1 ชั่วโมง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงได้ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมโฟร์ซีซั่นโฮเทลจอร์จแซงปารีส โรงแรมที่ประทับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงเป็นประธานเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสครบ 100 ปีวันประสูติ และในโอกาสที่องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก มีมติประกาศให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ณ สำนักงานใหญ่องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติกรุงปารีส และคณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีส โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส